วันที่ สาม พฤษภาคม Terraria มีอัปเดตใหม่งั้นเหรอ เมื่อตอนเย็นวันนี้แหละ หรือว่าวันที่ สาม พฤษภาคม ผมก็ดูอะไรเรื่อยเปื่อยใน YouTube เลยครับ ผมก็เลื่อนเลื่อนไปหาคลิปดู แล้วก็บังเอิญไปเจอชุมชนของช่องคุณไตโซเลียนนะครับ ยังไงก็ขออนุญาตจากช่องคุณไตเติ้ลนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นช่องที่ผมสนิทนั่นแหละครับ เขาได้โพสต์ว่า ใหม่อัปเดต Terraria หนึ่งจุดสี่จุดสี่จุดเก้าจุดสอง มีอะไรบ้างไปดูกัน พอพอเดี๋ยวมีคนล้อผมเป็น Forager Raptor เมื่อผมเห็นโพสต์นั้นแล้วผมก็ดีใจอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนมากจะสงสัยมากกว่าว่าทำไมไม่เป็น หนึ่งจุดสี่จุดห้า วะ ผมก็เลยเข้าไปที่ Play Store ครับ ปรากฏว่ามันมีปุ่มให้อัปเดตจริงๆ แล้วผมก็ไม่รอช้าครับ อัปเดตแม่งเลย แล้วก็ดูไอ้ตรงคำอธิบายแอปอะมันมันจะมันจะมีอยู่ข้างล่างอะเห็นไหม เออนั่นแหละ ผมก็ลองเอาไปแปลที่ Google Translate ดู เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามานั่งจับใจความกันดีกว่า เราเรามาดูอันแรกก่อน ปรับปรุงวิธีการซูมเข้าและออกพื้นหลัง อ่าผมเป็นคนวิเคราะห์อะไรไม่ค่อยเก่งด้วยสิ เอิมช่างมาแล้วกัน แก้ไขปัญหาที่เกมจะหยุดทำงานหลังจากสร้างโลกใบเล็กสองใบติดต่อกัน อ่าอันนี้เข้าใจนี่เข้าใจ อันนี้น่าจะการเกม crash แหละมั้ง แก้ไขปัญหาที่ Aether Monolith ไม่ส่องแสง Aether Monolith คืออะไรวะ เขียนผิดแล้วไอ้เหี้ย อ๋อไอตัวที่ผมเรียกว่าเครื่องสร้างบรรยากาศนี่เอง ไหนลองเข้าเกมไปดูดิ อ้าวมันส่องแสงแค่นี้เหรอ แล้วปกติไม่ส่องแสงด้วยเหรอวะ ผมไม่ได้สังเกตอะแก้ไขปัญหาที่มองไม่เห็นสาหร่ายทะเลในถ้ำมหาสมุทรและอีกมากมาย อ่ะมันมีบั๊กมองไม่เห็นสาหร่ายด้วยเหรอ ผมก็ไม่รู้อะ นี่เหรอสาหร่ายที่เขาพูดถึงอะอ่าไม่รู้อะถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับ ผมเออจริงๆแล้วก็มีแค่นี้แหละครับ แพทนี้ก็เขาก็ไม่ได้บอกอะไรแล้วครับงั้นก็คลิปนี้มีแค่นี้นะครับ ก็บ๊ายบายครับ คลิปนี้กูมาทำอะไรเนี่ย